หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโนนะครับ ขออนุญาตถ่ายความพร้อมนะครับนี่ ญาติโยมบ้านแสนสุขและบ้านใกล้เคียงนะครับ มาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ อุทิศส่วนกุศลให้แก่คุณพ่อบุญชู อุตสาหกิจนะครับ นู่น เอา ว่าแม่นปู่กอบเพิ่นย่างมาแล้วได้ยังนี่นะครับ คาดการณ์ผิดนะครับ หลวงปู่ยังอยู่นู่นนะครับ ไกลๆ นู่นนะครับนี่ เด้อนะครับ กับผมรีบมานะครับ กลัวจะไม่ทันครูบาอาจารย์เดินมานะครับ ปรากฏว่าท่านยังไม่เดินเลยนะครับ เด้อนี่นะครับ ญาติโยมมาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ รอใส่บาตรคณะสงฆ์ของวัดบ้านเก่าบ่อและวัดบ่อชะเนงนะครับ แต่ภาพมันย้อนแสงนะครับ ส่วนมากจะหน้าดำคร่ำเครียดเป็นส่วนมากนะครับเนี่ย <laughs> มันมืด อันแสงกันมาแล้วนี่ มีแต่ภาพมืดๆ ได้ยังนี่นะครับ เด้อนี่นะครับ ญาติโยมมาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ อุตส่าห์รีบมานะครับ นึกว่าหลวงปู่ท่านจะมาแล้วนะครับ ท่านยังไม่เดินมาเลยนะครับ <laughs> นะครับ คาดการณ์ผิดนะครับ เด้อ <laughs> เอาเรียงแถวกันมายาวๆ นี่เด้อ ต่อกันมานี่ละ เดี๋ยวสิถ่ายภาพออกไปลงยูทูบงามๆ มันนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ นึกว่าหลวงปู่ท่านเดินมาแล้วนะครับ แต่ท่าน <laughs> ยังรอกันอยู่นะครับ